การที่ ชาวพุทธส่วนหนึ่งเนี่ย มีทิฏฐิ หรือ ความเชื่อว่าเนี่ย บุคคลที่ ทำกาละหรือตายไปแล้วซึ่งเป็น ญาติที่รักของเราเนี่ย เราสามารถที่จะกระทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะทำบุญถวายทานเนี่ย เพื่ออุทิศให้ญาติของเราเนี่ย ซึ่งอาจจะไป อยู่ในภพภูมิที่ต่ำคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนภพภูมิ ให้มาสู่สุคติโลกสวรรค์ได้นั้นเนี่ย ถามว่าความเชื่อหรือความ เห็นอย่างเงี้ย ถูกตามความเห็นของพระศาสดาหรือไม่ หรือนัยยะตรงข้ามกันก็แล้วแต่ บุคคลที่เราไม่ชอบ ไม่พอใจเนี่ย เราจะไปทำกิจกรรมอะไรที่จะสาปแช่ง ให้เขาเนี่ย ไปสู่นรกกำเนิด เดรัจฉานได้หรือไม่เนี่ย ก็ลองมาดูในพระสูตรนี้ที่ชื่อว่าภูมิกสูตรเนี่ย ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย นายบ้านนามว่าอิสิพันธกบุตรเนี่ย คือก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรเนี่ยหัวหน้าหมู่บ้านในสมัยนั้นก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง นะแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าเนี่ย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิเนี่ย มีคนโทน้ำติดตัว ประดับพวงมาลัยสาหร่ายนะ อาบน้ำทุกเช้าเย็นบำเรอไฟก็คือบำรุไฟ บูชาไฟนั่นเอง พราหมณ์เหล่านั้นประกาศว่าเนี่ย ยังสัตว์ที่ทำกาละหรือตายไปแล้วเนี่ยให้รู้ชอบนะชวนให้เข้าสวรรค์ได้เนี่ย แล้วนายบ้านนี้เขาก็ย้อนถามพระศาสดาว่าก็พระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย สามารถยังสัตว์ ที่ตายแล้วทั้งหมดเนี่ยไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้หรือไม่เนี่ยว่าพระองค์เนี่ยเป็นพุทธเจ้าสามารถช่วยให้ สัตว์โลกที่ตายทั้งหมดเนี่ยไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้หรือไม่ พระศาสดาก็ตรัส ย้อนถามว่า ดูก่อนคามินิ ถ้าดังนั้นเราขอย้อนถามท่านในปัญหาข้อนี้ นะปัญหาข้อนี้ควรแก่ท่านด้วยประการใดท่านพึงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นด้วยประการนั้น ดูก่อนคามินิ บุรุษใดในโลกนี้เนี่ย ฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความโลภนะ มีจิตพยาบาท มีความเห็นผิด ก็คือประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิบนั่นเอง คนนั้นน่ะ หมู่มหาชนพึงมาประชุมกันแล้วเนี่ย สวดวิงวอน สวดสรรเสริญประเนินเดินประนมมือเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้เมื่อตายไป จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะ พระศาสดาก็ถามว่า จะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรนะ บุรุษนั้นน่ะ จะพึงเข้าไปสู่ สุคติขึ้นไปสู่สุคติโลกสวรรค์เพราะเหตุการสวดวิงวอนสวดสรรเสริญหรือประนมประนมมือเดินเวียนรอบ นั้นได้หรือไม่เนี่ย นายบ้านคำนี้ก็ตอบว่าข้อนั้นไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกแต่มาสวดวิงวอนให้เขาไปสู่สุคติโลกสวรรค์ถ้าผู้นั้นทำ กรรมชั่วเนี่ยก็คืออกุศลกรรมบทสิบเนี่ย แล้วพระศาสดาก็ทรงยกอุปมาเห็นว่า ดูก่อนคามณิ เนี่ยเปรียบเหมือนบุรุษเนี่ยโยนหินก้อนหนาใหญ่ลงในห้วงน้ำลึกเนี่ย หมู่มหาชนพึงมาประชุมกันแล้วเนี่ยสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบก้อนหินนั้นว่า นะ ขอก้อนหินจงลอยขึ้นเถิดจงขึ้นบกเถิดนะ ก็คือสวดให้ก้อนหินเนี่ยที่จมอยู่ในก้น แม่น้ำเนี่ยลอยขึ้นนะจงขึ้นบกเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่ นะ นายบ้านนามคำว่าคานาคามนี้ก็บอกว่า ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระศาสดาก็ตรัสไว้เหมือนกันว่าเนี่ย เช่นเช่นนั้นเหมือนกันบุรุษใดเนี่ย ในโลกนี้เนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อนะ มีจิตประกอบด้วยความโลภมีพยาบาทมีความเห็นผิดเนี่ย ถึงแม้หมู่มหาชนน่ะมาประชุมกันแล้ว สวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินร่วมเดินไปรอบขอบุรุษนี้จงไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ก็จริงอ่ะแต่บุรุษนี้ก็ ไปสู่สุขไปสู่ทุคติวินิบาตอบายนั่นเองก็ไปถูไปสู่นรกอยู่ดีแล้วพระศาสดาก็ถามคำนี้ต่อไปว่า บุรุษใดในโลกนี้เนี่ยนะ เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการพูดผิดในกามนะ ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูด เพ้อเจ้อนะ มีจิตปราศจากความโลภ นะไม่มีจิตพยาบาทมีความเห็นชอบเนี่ย นะเมื่อตายไปแล้วเนี่ย หมู่มหาชนพึงมาประชุมกันแล้ว สวดนะก็คือสวด วิงวอนนะสาปแช่งให้ผู้นั้นนะไปสู่อบายทุคติวินิบาตนะ จะเป็นไปได้หรือไม่เพราะเหตุการสวดวิงวอนนะสวดสาปแช่งเนี่ย นายบ้านคามนี้ก็กราบทูลว่าข้อนั้นหาไม่ได้เลยนะเป็นไปไม่ได้ แล้วพระศาสดาก็ทรงยกอุปมาว่า เปรียบเหมือนบุรุษลงยังห้วงน้ำลึกเนี่ย พึงทุบหม้อเนยใสหรือเนื้อน้ำหม้อน้ำมันเนี่ย ที่อยู่ในหม้อนั้นนะ นะก้อนกรวดและก้อนหินที่อยู่ในหม้อนั้นก็จมลง เนยใสหรือน้ำมันเนี่ยก็ที่อยู่ในหม้อนั้นก็ลอยขึ้น ทีนี้หมู่มหาชนก็มาประชุมรวมกัน นะสวดวิงวอนนะ สวดสรรเสริญประนนประดมมือเดินเวียนรอบ เนยใสหรือน้ำมันนั้นนะ ขอเนยใสหรือน้ำมันนั้นนะจงจมลงจงดำลง จงลงภายใต้เถิดนะคือให้เนยใสหรือน้ำมันที่ลอยอยู่จมลง จะเป็นไปได้หรือไม่ นายบ้านนามว่า คามณีก็ตอบว่าหาไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้ พระองค์ก็ทรง กล่าวว่าเนี่ยเช่นนั้นเหมือนกัน ดูก่อนนามคามณิ บุรุษใดในโลกนี้เนี่ย นะ ละปาณาติบาตละทินาทานละกาเมสุมิจฉาจารละมุสาวาท วะละปิสุนาวาทนะ ละพรุสวาทและสัมภปราปะคือการพูดเพ้อเจ้อเนี่ยมีจิตไม่ ประกอบด้วยความโลภ มีจิตไม่พยาบาทมีความเห็นชอบเนี่ย เมื่อตายไปเนี่ย ถึงแม้หมู่มหาชนเนี่ย จะมาสวดสาปแช่งประนมมือเดินเวียนรอบ ให้เขาไปสู่อบายทุคติวิบากเนี่ยแต่บุรุษนั้นก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์อยู่ดี นะอันนี้ก็คือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องกรรมก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่มโนกรรมที่บุคคลทำไว้นะ ก็จะพาผู้นั้นไปนั่นแหละไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาสวดสรรเสริญประนมมือเดินรอบเวียนรอบ คนที่ นะ ทำกรรม ชั่วไว้ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็เป็นไปไม่ได้หรือคนที่เขาทำความดีไว้ประกอบด้วยกุศลกรรมบทสิบจะมาสาปแช่งให้เขาไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ กรรมนั้นก็จะพาเขาไปสู่สุคติโลกสวรรค์นั่นเอง นายบ้านนามว่าคามณีก็เมื่อได้ฟังพระศาสดาตรัสอย่างนี้ก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือจุดประทีปไว้ในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีจักษุดีจะได้เห็นทางดังนี้ ข้าพุทธเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต